ยา
นี่เป็นประคบ
ที่ยายชอบทำไป
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
อันนี้เป็นยาทา
ค่ะ
ไว้ทา
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตะวันอยู่ที่ พลังพาลบาลแบบแบบแบบ
<laughs> โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะ อันนี้ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรวันนี้น้องตะวันจะพามาชม
เขาวงกต
ว่าข้างในมีอะไรบ้างไปเลย อ่ะ <laughs> อ่ะ น้องตะวันวิ่งเข้าไปในเขาวงกตเพื่อนๆ อ่ะ อ่ะ หายไปแล้วโน่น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  จ้าเอ๋
ทางตันเลยทางตัน
ไปค่ะ ว้าว อ่ะ น้องตะวันหายค่ะ น้องตะวันหายไปไหน หายไปไหน จะเป็นนาฬิกาโบราณ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แล้วก็จะมี น้องตะวันจะพาขึ้นไปบนชั้นสองนะเพื่อนๆนะ
ใช่ของไหน
ฝั่งนู้น
ของนั้นน่ะ
ใช่ เจออะไรคะ โหเข้ามานี่หอมสมุนไพร อันนี้จะเป็นสมุนไพรนะ เอาไว้ให้ชม ข้างนี้ก็จะเป็นสมุนไพรเหมือนกัน เฮ้ยมีหมูน้อยอุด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 ด้วย ฝั่งนี้ป่ะ ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ก็เป็นสมุนไพรค่ะ จะพาขึ้นไปบนชั้นสอง
ฉัน
สวยอ่ะ
โอ้ย สวย แม่รู้ป่ะน้องตะวันชอบขึ้นบันไดมาก
เหรอ สนุกเหรอคะ
ใช่
อ๋อ น้องตะวันชอบขึ้นบันได มีหญ้าให้เหยียบได้ด้วย น้องวันหายไปไหนแล้ว นี่เป็นเครื่องบดยานะคะ เครื่องบดยาโบราณ นี่ก็เป็นสมุนไพร นี่ดูดูโอ่งน้ำยาอุทัยเทวี <laughs> น้ำยาอุทัยเฉยไม่มีเทวี อันนี้เป็นเหมือนแบบว่า อุปกรณ์ของบของเอ่อโรงงาน บุญ โอ้ นั่งโต๊ะฟินเลยค่ะ เออ อุ้ยอันนี้เป็นตัวชุดรับแขกเนาะน่ารักมากเลยอะ วิ่งไปนู่นแล้วค่ะ ตรงนั้นมีอะไรนะ นี่เป็นเบี้ยผักใหญ่ เอาไว้ใช้สกัดสมุนไพร อันนี้เป็นกดจุดนะ จุดต่างๆตามร่างกาย น้องตะวันเห็นอะไรเพื่อนๆ น้องตะวันจะพาไปดู ว้าว นี่เหมือนเรือโบราณเลยค่ะ เนี่ย เฮ้ยมีเด็กน้อยเอาไว้คุยกับตะวันด้วย
เด็กน้อยกินยา
อันนี้เป็นแคปซูลบรรจุยานะ
เด็กน้อยกินยา
กินยา
กับคนนี้กินอะไรอ่ะ คนนี้ก็กิน
ยา ยา เคลือบเม็ด
อยากเรียกเม็ดคนนี้เขาทำอะไรอ่ะ
อันนี้ยาตอกเม็ด จะเป็นเครื่องผลิตยานะ อันนี้เป็นเครื่องตอกใช่
ให้เขากินยาเหรอ กินยา
แล้วก็อันนี้เป็นยาเส้น
อันนี้แหละ ยาเส้นเอาไว้
ไว้ใช
เหมือน่ที่หนูตอนไปเหมือนที่หนูไปถือ ใช่ไหม อันนี้
อันนี้เป็นยากวด
ปวด อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นยาสวน เป็นสมุนไพรสวนนะ
จะส่งไปสู่
ส่วนทวาร
อันนี้
อันนี้เป็นยาเหน็บ
ยาเด็กเหรอ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นยาโอยาอบ
ยาอก อันนี้
อันนี้เป็นยาพอกให้ตัวขาว
ยาปะ
นี่เป็นประคบ
เขา ที่ยายชอบทำไป
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
อันนี้เป็นยา ทา
ค่ะ
นี้เป็นยา
อันนี้ มีกุญแจ
อันนี้เป็นยานัดนะ อันนี้เป็นเครื่องนัดยา
มีกุญแจแบบนี้
ใช่ นี่เป็นยากลั่น เอาไว้ต้มกลั่นออกมาเป็นน้ำ นั่งพักก่อน
ค่อยไปต่อ
ค่อยไปต่อ ไม่ได้เหนื่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ชอบเก้าอี้ใช่ไหม <laughs> ชอบเก้าอี้เนี่ยค่ะ เก้าอี้น่ารักเป็นแบบ
ไปต่อ
ครึ่งวงกลม ไปต่อแล้วค่ะ ไปต่อแล้ว นี่เป็นเครื่องอะไรนะ
อันเดิม
นี่เป็นหม้อกลั่นกฤษณานะ เนี่ย เป็นเครื่องกลั่นน้ำมันละหอหอมละเหย อันนี้เป็นมีดสับยา ปึ๊บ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 เลย ตะวันเคยเห็นไหม ของพวกนี้เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็น ถ้าใครอยากมาดูมาดูที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะ กฤษณา กฤษณา
น้องตะวันขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปเลย
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
มึงทำ